เรื่องที่เอื้อเศรษฐีนี่นะรู้สึกว่า รัฐบาลเรามันจะเก่งนะ แต่เรื่องกดหัวคนจนนี่เก่ง นะครับไอ้เรื่องจะแก้ปัญหาแก้กฎหมายเพื่อจะให้คนไทยได้รับประโยชน์ได้รับการคุ้มครองไม่ค่อยจะคิดจะแก้ไม่คิดจะทำกันแต่เรื่องกฎหมายเพื่อตัวเองนี่รู้สึกมึงขยันกันชิบหาย อยากจะแก้รัฐธรรมนูญกันจนตัวสั่น ใช่ไหม วันนี้ผมเห็นสิงคโปร์เนี่ย เขากล้าฟ้องร้อง Facebook นะ ที่ปล่อยให้มีการหลอกลวงค้าขาย นะครับวันนี้นะ Facebook แม่งมีโฆษณาหลอกลวงเพียบเลย Facebook ไม่เคยตรวจสอบเลยว่าไอ้คนที่มาลงโฆษณาเนี่ย รัฐบาลก็ไม่กล้าทำอะไรเขาด้วย ใช่ไหม ทำไมคุณไม่กล้าที่จะ ออกกฎหมายปกป้องประชาชนมา ผมเห็นข่าวสิงคโปร์ก็ออกกฎหมายเลยนะว่าไอ้คนที่มีส่วนร่วมในเกิดความเสียหายรัฐบาลนี่นะเป็นคนฟ้องเองด้วย เจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนดำเนินการไม่ต้องให้ประชาชนไปต่อสู้ตามยถากรรม ใช่ไหม วันนี้ประเทศเราแม่งเสียโอกาสตลอดนะ วันนี้คุณไม่เคยพูดถึงเรื่องว่าทำไมจะแก้กฎหมายอะไรให้มันมีผลบังคับใช้เร็วๆกฎหมายที่คุ้มครองประชาชนทำไมพวกมึงไม่ขยันทำกันเลยวะ ทำไมขยันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ประเทศเราเนี่ยผมยังยืนยันนะว่ายังไงแม่งก็ล้ม นะ เพราะว่าอะไรกฎหมายเราแม่งไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เลยโดยเฉพาะกับเศรษฐีกฎหมายแม่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยกับคนจนกับชาวบ้านเนี่ย แต่คนรวยๆนี่แม่งชอบได้สิทธิพิเศษตลอดนะ วันนี้โครงการนี้นะ เป็นโครงการใหญ่เนี่ยถ้าเอาจริงๆนี่ผมว่า CP ล้มเลยนะ ใช่ไหมครับ เพราะว่าการก่อสร้างโครงการใหญ่ระดับนี้ต้องใช้เงินเป็นแสนล้าน ทำไม่ได้นี่ถูกฟ้องอ่ะเจ๊งบงไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เชื่อว่า CP ไม่สามารถทำได้หรอกครับ ถ้าทำได้ทำไปนานแล้ว แต่เพราะที่ไม่ทำว่ามันทำไม่ได้ นะแต่สิ่งที่ ได้ประโยชน์ CP เข้าไปบริหารจัดเก็บรายได้เรียบร้อยแล้วนะไอโครงการ Airport Link ใช่ไหมเพราะว่าโครงการนี้มันสร้างเสร็จไปต้องนานแล้ว อยู่ดีๆก็ยกให้เขาไปบริหารเฉยๆเลยครับ คือประมูลแบบเหมาเข่งไง ทำทางรถไฟเชื่อม3สนามบิน แล้วก็ยกทรัพย์สินอะไรให้เขาไปหมดเลยครับไอ้ที่เขาจะต้องลงทุนทำก็ยังไม่ลงทุนเลยแม้แต่สลึงเดียวนะ แต่เขาได้ประโยชน์ไปแล้วคือเข้าไปบริหาร Airport Link เรียบร้อยแล้วและยังไม่มีเงินเข้ารัฐบาลแม้แต่สลึงเดียวด้วยมั้ง ดูดิครับมันน่าเกลียดไหมครับ นะครับ วันนี้นะประเทศไทยนะเมื่อคืนผมเพิ่งพูดไปเองว่า ประเทศเราวันนี้มันไม่มีเงิน การจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆนะผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะหาแหล่งเงินกู้ได้ เพราะเงินกู้เนี่ยมันเอามาจากไหนครับหนึ่งระดมจากเงินฝากไว้ในประเทศ เงินก้อนนี้นะครับ มันหมดตูดไปแล้ว เพราะอะไรครับเพราะสถาบันการเงินรับฝากเงินมาเนี่ยก็เอาไปปล่อยกู้ไปเกือบหมดแล้ว ไม่ได้เกือบหมดหมดไปแล้วล่ะครับ จนวันนี้พนักงานแบงก์นี่เห็นหน้าผมนี่จะชวนทำแต่ประกัน เพราะการทำประกันคืออะไรครับ จะมีรายได้ที่แน่นอน ใจผมไปฝากประกันประเภทสะสมทรัพย์เดือนเท่านั้นเท่านี้กี่ปีจะคืนได้เท่านั้นเท่านี้ มันชัดเจนเลยครับว่าวันนี้ วิธีการนะครับ ระดมเงินฝากนี่นะครับ ถ้าพนักงานฝากกระแสรายวันนะหรือฝากอะไรเขาเรียกนะไอ้เงินฝากที่เราฝากกันแบบ ทุกวันนี้เราฝากเงินกันแบบไหนบ้างเนี่ยมีฝากประจำ แล้วก็ฝาก อีกอันนึงเขาเรียกอะไรผมลืมเลย นะเขาฝากอะไรไว้ฝากเงินแบบ ที่เราฝากแล้วก็อยากจะถอนมาอะไรก็ได้มันไม่ต้องฟิกเขาเรียกฝากแบบไหนมันมีฝากอยู่สองประเภทใช่ไหม ฝากแบบ ที่มีบัตร ATM เนี่ยเขาเรียกฝากอะไรไม่รู้แล้วก็ไอ้ฝากแบบประจำก็คือ3 เดือน6 เดือนห้ามถอนปีหนึ่งห้ามถอน นะครับหรือว่าจะฝากแบบนี้เขาเรียกอะไรฝากเผื่อเรียกฝากเผื่อเรียกใช่ไหมขอบคุณครับคุณพ่อน้ำมนต์ครับ ใช่ไหม มีฝากเผื่อเรียกไอ้ฝากเผื่อเรียกเนี่ยนะครับ เงินพวกนี้ก็คือคนก็ฝากไปเดี๋ยวก็ถอนไปหรือบัญชีเงินเดือนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบัญชีเผื่อเรียก ใช่ไหมเราไปเปิดบัญชีประเภทเผื่อเรียกไว้แล้วเราก็เอาบัญชีนี้ไปสมัครงานเนี่ยครับถึงเวลาบริษัทก็โอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์บัญชีเผื่อเรียกอะไรพวกนี้นะครับนะ เราก็สามารถถอนมาใช้ได้ นะครับมีเงินติดบัญชีไม่มีติดบัญชีไม่ใช่เรื่องซีเรียส แต่ถ้าฝากประจำนี่ครับถ้าคุณฝากครบกำหนดคุณจะได้ดอกเบี้ยตามที่ สัญญาใช่ไหมครับ คือ ธนาคารก็จะให้ดอกเบี้ยตามที่คุณสัญญาแต่ถ้าคุณไปเบิกถอนก่อนคุณก็ไม่ได้ดอกเบี้ย ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยการฝากประจำมันจะสูงกว่าแต่มีเงื่อนไขว่าคุณเบิกไม่ได้ แต่ฝากเผื่อเรียกฝาก ออมทรัพย์พวกนี้ ก็คือฝากไปอยากถอนอยากอะไรก็ได้ไม่มีก็ไปถอนมากดATM ออกมา หรือว่าใช้สแกนจ่ายของข้าวของเนี่ย ก็จะมีเงินอยู่สองประเภทวันนี้ประเทศไทยนี่นะครับ เงินในแบงก์นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นประเภทเผื่อเรียก ไอ้ลูกค้าฝากประจำก็มีฝากไปแล้วเนี่ยแต่วันนี้เงินมันไม่อยู่ เพราะว่าแบงก์เอาเงินพวกนี้เนี่ยรู้นี่แบงก์รู้นี่ครับว่าเงินพวกนี้มันจะมีระยะเวลาเบิกถอนเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแบงก์จะคำนวณได้ง่ายว่ามีเงินฝากประเภทนี้กี่เดือนจะครบกำหนดเมื่อไหร่จะอะไรครับจะเอาเงินพวกนี้ไปปล่อยกู้หมดแล้ว แต่พอปล่อยกู้ไปแล้ววันนี้เราก็รู้ใช่ไหมว่าประเทศเราเนี่ยมีหนี้เสียเยอะมาก นั้นเมื่อมีหนี้เสียเยอะนะครับ ก็แสดงว่าเก็บเงินต้นไม่ได้ สถาบันการเงินก็มี ลูกหนี้คงค้างเยอะ แต่ตัวเงินถูกใช้หมดไปแล้ว เห็นไหมวันนี้ผมเลยรู้ว่าประเทศเราเนี่ยกำลังขาดแคลนเงินสด เพราะรัฐบาลนี่ก็กู้ไม่ใช่น้อย รัฐบาลกู้จากไหนล่ะครับไม่กู้จากในประเทศก็กู้ต่างประเทศแต่ต่างประเทศเราวันนี้เครดิตประเทศเรามันไม่ได้ดี ใช่ไหมครับ วันนี้เราถูกลดเครดิตความน่าเชื่อถือฉะนั้นรัฐบาลเราจะกู้ที่ไหนก็ลำบาก วิธีเดียวที่รัฐบาลจะกู้เงินได้ก็คือใช้การออกพันธบัตรรัฐบาลครับการออกพันธบัตรรัฐบาลนี่ก็คือครับ ก็เพื่อให้ต่างชาติมาซื้อส่วนหนึ่ง ให้สถาบันการเงินมาซื้อส่วนหนึ่งและให้ประชาชนโดยทั่วไปมาซื้อส่วนหนึ่ง เพื่อรัฐบาลก็จะได้เงินมาอันนี้คือการกู้ยืมโดยภาครัฐก็จะใช้วิธีการแบบนี้ ก็คือใช้การออกพันธบัตรนะพันธบัตรก็คือหนังสือสัญญาใช้เงิน แต่พันธบัตรก็จะมีการประกาศขายออกไป ถ้าเกิดขายสมมติขายต่างประเทศต่างประเทศไม่มีคนซื้อสมมติเราออกพันธบัตรมา1 ล้านล้านบาทเนี่ย แบ่งขายต่างประเทศ500,000 ล้าน ขายให้กับสถาบันการเงิน300,000 ล้านแล้วก็ขายประชาชนทั่วไป200,000 ล้าน พอเปิดขายไปเสร็จปุ๊บก็จะมีคนมาซื้อถ้าซื้อหมดก็จบก็ได้เงินตามที่ต้องการคือ1 ล้านล้านแต่ถ้าซื้อไม่หมด มันก็จะอยู่ที่ว่า ส่วนไหนมันเหลือก็จะเอามาขายใหม่ ใช่ไหมถ้าภาคเอกชนซื้อหมด นะก็จบไปส่วนไอ้ที่ขายต่างประเทศถ้าขายไม่ได้ก็เอาไอ้เงินไอ้พันธบัตรตัวนี้มาขายกับ คนที่มีความต้องการก็จะจัดสรรปันส่วนแบบนี้ แต่ในวันนี้นะพันธบัตรของไทยเนี่ยมันขายไม่ออกแล้วครับ เพราะดอกเบี้ยเรามันต่ำที่สุด ไม่มีใครมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยแน่นอนเพราะ เราก็รู้ว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเราต่ำไงครับ เห็นไหม สถาบันการเงิน วันนี้ ก็ ระดมเงินฝากไปแล้วก็เอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพราะได้กำไรครับ ใช่ไหมเงินดอกเบี้ยที่ให้ประชาชนฝากเงินมันต่ำกว่าอัตราที่รัฐบาลเสนอให้สูงกว่าเพราะถ้าเกิดรัฐบาลให้ดอกเบี้ยต่ำกว่าคนก็ฝากแบงก์ไว้ก็ดีกว่าใช่ไหมจะมาซื้อพันธบัตรทำไมใช่ไหมครับ ฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลจึงมีดอกเบี้ยที่สูงกว่าพันธบัตรจาก ไอ้ธนาคารพาณิชย์ คนก็เลยถอนเงินจากธนาคารพาณิชย์มาซื้อพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งดอกเบี้ยสูงกว่าสองมีความมั่นคงกว่า เพราะยังไงพันธบัตรรัฐบาลรัฐบาลก็เป็นคนค้ำประกันแล้วรัฐบาลก็เอาเงินเหล่านี้มาใช้จ่ายกันอย่างสุรุ่ยสุร่ายนี่แหละครับ จนวันนี้หนี้ท่วมประเทศแล้ว แล้วเงินที่เอารัฐบาลกู้ไปบ้างเอกชนกู้ไปบ้างภาคธุรกิจกู้บ้างเนี่ย มันเอามาจากไหนนะครับ ก็นี่แหละครับวันนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ เห็นไหมก็คือเงินที่ดูดไปจากระบบเนี่ยนะครับดูดไปจากประชาชนดูดไปจากเงินฝาก หรือแม้กระทั่งไปกู้ยืมจากต่างประเทศมา สมัยก่อนเนี่ยสถาบันการเงินไทยเนี่ยครับ จะนิยมกู้ เงินจากต่างประเทศมาเพราะเป็นแหล่งเงินทุนที่ราคาถูก แล้วมาปล่อยให้คนไทย กินกำไรส่วนต่าง นะครับที่ประเทศเราล้มไปครั้งหนึ่งก็รอบนั้นแหละครับที่อัตราดอกเบี้ยเงิน ฝาก เงินกู้ที่ต่างประเทศมันต่ำมากคนไทยก็เลยกู้เงินมาทำโครงการไง กู้เงินนอกมาปล่อยในประเทศไทยสถาบันเงินก็กู้เงินจากนอกมาแล้วก็มาปล่อยโครงการหมู่บ้านจัดสรร ใช่ไหมครับหมู่บ้านจัดสรรโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็กู้เงินกันสนุกสนานใช่ไหมครับพอประกาศลดค่าเงินบาทตูมเดียวเลยชิบหายทั้งประเทศ วันนี้ประเทศเรากำลังมีปัญหาเรื่องการขาดเงิน ผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้ CP คงไม่สามารถหาแหล่งเงินกู้ได้หรอก ไปกู้ต่างประเทศก็ไม่ไหว กู้ในประเทศสถาบันการเงินก็ไม่มีเงินให้กู้ ใช่ไหมวันนี้นักการเมืองก็ยังเรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยลงอีก ใช่ไหม ลดดอกเบี้ยนี่มันจะช่วยเศรษฐีครับ แต่ประชาชนก็เสียประโยชน์ครับ เพราะ คนมีหนี้อยู่10,000กับคนมีหนี้สักแสนล้านเนี่ย ลดดอกเบี้ยไป 0.5% นี่มันมีนัยยะเลยนะสำหรับคนจนไม่รู้สึกอะไรหรอกครับ ใช่ไหม มีหนี้อยู่10,000ดอกเบี้ย 1% ก็เท่าไหร่ครับ ปีละ100ใช่ไหม10,000ก็ 10% ก็1,000ถ้า 1% ก็100ใช่ไหม งั้นดอกเบี้ยเสียดอกเบี้ยแล้วเอาเงินไปฝากได้ดอกเบี้ย 1% นะ10,000นะครับเราได้ดอกเบี้ย100เดียว นะ ถ้าเป็นเงินกู้ ลดดอกเบี้ยไป 50% จากดอกเบี้ยเสีย100เหลือเสีย50 บาท มันไม่มีผลอะไรสำหรับคนจนครับแต่เศรษฐีมีหนี้อยู่สัก100 ล้านเนี่ยมีผลเลยครับ ใช่ไหม100 ล้าน เสียดอกเบี้ย1 ล้านถ้าลด ไปดอกเบี้ยไป50 สตางค์เนี่ย จาก1 ล้านจ่ายดอกเบี้ยแค่500,000เนี่ยมันมีนัยยะ ดังนั้นวันนี้มาตรการที่รัฐบาลเนี่ยครับจะให้ลดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนะ มันจะทำเพื่อตัวรัฐบาลเองครับ รัฐบาลเนี่ยครับพอดอกเบี้ยมันต่ำ ใช่ไหมครับคนก็ไม่ไปฝากเงินธนาคารแล้วรัฐบาลก็จะออกพันธบัตรไง เพื่อจะกู้เงินไงคนก็จะมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลไงคนก็จะไปถอนเงินจากสถาบันการเงินมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพราะมั่นคงกว่าและดอกเบี้ยสูงกว่าสถาบันการเงินก็ชิบหายดีครับพี่น้อง แล้ววันนี้นะสถาบันเงินก็ไม่หาแหล่งต้นทุนไม่ได้เพราะแหล่งต้นทุนที่ถูกที่สุดก็คือการระดมมาจากเงินฝากของประชาชน ใช่ไหม วันนี้สถาบันการเงินไทยเนี่ยไม่มีใครกู้เงินจากนอกมาเราเพราะว่า ดอกเบี้ยในไทยมันต่ำกว่าต่างประเทศมึงกู้เงินนอกมาแล้วมาปล่อยในประเทศไทยก็ขาดทุนเลย วันนี้สถาบันการเงินจึงขาดแคลนเงินครับ วันนี้ถ้าเกิดแค่ ดอกเบี้ยพอๆกับ ต่างประเทศก็ยังไปไหวนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมสถาบันเงินทำไมแบงก์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยเพราะลดไปแล้วสถาบันเงินชิบหายเลย ถ้าเกิดสถาบันการเงินล้มนี่ประชาชนล้มตามนะเพราะประชาชนฝากเงินไว้กับสถาบันการเงิน รัฐบาลควรจะไปหาแหล่งเงินกู้จากต่างประเทศแต่ไม่ใช่มาแย่งสภาพคล่องภายในประเทศครับ วันนี้ผมเชื่อโครงการยักษ์ๆนะ ไม่มีแหล่งเงินทุนแล้วครับ สถาบันเงินไม่รู้จะเอาเงินไหนมาปล่อยให้คุณ เพราะเงินที่มีอยู่ถูกกู้ไปหมดแล้ว นะครับตอนนี้สิ่งที่มีคือแล้วรถไงที่ยึดมาเป็นล้านคันไงบ้านไงที่ยึดมาไม่รู้กี่แสนหลังนี่ไง แล้ววันนี้ยังมีหนี้ส่วนบุคคลที่ยังเก็บเงินไม่ได้อีกมูลค่าเป็นล้านล้านบาทอ่ะฉะนั้นสถาบันการเงินตอนนี้แม่งไม่แทบจะไม่มีเงินอยู่ติดตัวอยู่แล้วและ CP เนี่ยทำโครงการถามว่าจะหาแหล่งเงินกู้จากไหน โครงการใหญ่ขนาดนี้ ถามนี่ว่ามันจะมีสถาบันการเงินตรงไหนบางที่ยังมีเงินสดเหลืออยู่ในมือ คุณลุงอรุณบอกต้องทำให้เงินเฟ้อครับ ทำให้คนรวยคนจนมีโอกาสเท่ากัน คุณจบจากที่ไหนมาวะ เงินเฟ้อนะครับ ข้าวของแพง ในขณะที่ผู้คนตกงานเนี่ยนะ คนจนก็ชิบหายนี่ครับ ลุงอรุณมึงไปเอามาจากไหน ว่าการทำให้เงินเฟ้อเนี่ย วันนี้ประเทศโลกมันเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย เงินเฟ้อคืออะไรคือข้าวของแพง คือเงินด้อยมูลค่า เงิน100เคยซื้อข้าวได้2จานวันนี้อาจจะซื้อข้าวได้แค่จานครึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ แล้วมันจะทำให้คนรวยคนจนมันมีโอกาสเท่ากันได้ยังไงวะมึงเรียนจบจากไหนมาวะเนี่ย คนรวยเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลกระทบหรอกจะเฟ้อจะเฟิดเพราะมันมีเงินไง ไอ้คนจนนี่จะเฟ้อจะฝืดก็เดือดร้อนทั้งนั้น สูตรไหนวะเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อแล้วคนรวยจะได้ วันนี้นะประเทศเราเจอทั้งเฟ้อและฝืดข้าวของแพงแต่คนไม่มีรายได้เพราะคนไม่มีรายได้ก็ไม่มีกำลังซื้อก็ไม่มีกำลังซื้อคือเงินฝืดไง แต่ในวันนี้เราเจอสองเด้ง วันนี้นะ ถ้าปล่อยเงินเฟ้อยิ่งตายหาเพราะคนตกงาน วันนี้สิ่งเดียวที่รัฐบาลต้องทำทำยังไงก็ได้ที่ทำให้คนมีรายได้ สองทำยังไงได้ลดค่าครองชีพลง ถ้าคนมีงานทำ อย่างน้อยเขาก็มีรายได้แต่นี่ตกงานและเสียข้าวของแพง มันจะรอดได้ไง วันนี้รัฐบาลอันดับแรกเลยต้องสร้างงานก่อน ถ้าคนมีงานทำนี่อย่างน้อยเขามีรายได้วันละ300 500ก็ยังดี ใช่ไหมครับยังมีรายได้เข้ามาสองลดค่าครองชีพลงลดค่าน้ำค่าไฟลดค่าน้ำมันลดค่าเดินทางทำให้ข้าวของมันถูกลง เงิน300อาจจะซื้อของได้มากขึ้นซื้อข้าวได้มากขึ้น อันนี้คือทางแก้ปัญหาถ้ามึงบอกทำให้เงินเฟ้อก็ชิบหายเลยนะครับนะถ้ามึงเป็นรัฐบาลแล้วมึงมาประกาศนโยบายนี้กูไล่ขับตั้งแต่วันแรกเลย คือคนรวยเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงอยู่แล้ว เพราะเขาเอาเงินที่เขามีสะสมมาใช้ จะเงินเฟ้อเงินฝืดเขาไม่กระทบ แต่คนจนหาเช้ากินค่ำนี่ไม่ว่าจะเฟ้อจะฝืดตายเรียบ นะไปเรียนมาใหม่นะ นี่มึงยังจะเถียงอีก มึงจบจากที่ไหนมาวะเนี่ยเฮ้ยไหนบอกดิ จบวุฒิอะไรเนี่ย เศรษฐศาสตร์จากประเทศไหน กูเจอแบบนี้ไปไม่เป็นเลย เงินเฟ้อนี่นะมันจะดี ตอนที่เศรษฐกิจดีนะครับแล้วเงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ย ผู้คนจะสนุกสนานกับการใช้เงิน ใช่ไหมแต่เศรษฐกิจกำลังแย่ๆแล้วเงินเฟ้อตามนี่ตายหานะครับ ฉะนั้นเงินมันต้องเฟ้อนิดๆอ่อนๆเพื่อจะกระตุ้นการใช้จ่าย แต่ถ้าเงินเฟ้อแล้วดอกเบี้ยต่ำชิบหายครับแสดงคนดีแล้ว คือมึงมีเงินอยู่100เนี่ย เงินเฟ้อ 10% แต่ดอกเบี้ย 1% ก็แสดงมึงขาดทุน 9% นะครับในการฝากเงินไว้ในธนาคาร1ปีนี่ เงินคุณด้อยมูลค่าลงเพราะเงินเฟ้อ 10% ก็แสดงว่าเงินจะหายมูลค่าเงินจะหายไปประมาณ 10% ทุกปี แต่ดอกเบี้ยเนี่ยครับมันคือจะส่วนที่เป็นตัวชดเชยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อ 10% ดอกเบี้ย 12% โอเคยังมีกำไร 2% แสดงว่าเงิน100คุณเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าเพราะอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยมันชนะเงินเฟ้อ แต่คุณรู้ไหมทุกวันนี้นะครับไอ้เงินเฟ้อที่รัฐบาลบอกเนี่ยครับมันหลอกทั้งนั้นแหละ บอกเงินเฟ้อ 1% 2% ไม่จริง ปีที่แล้วไข่ใบกี่บาท ปีนี้ไข่ใบละกี่บาทนั่นแหละเงินเฟ้อ รัฐบาลแม่งยังกล้าหน้าด้านพูดเลยว่าวันนี้เงินเฟ้อเนี่ย ไม่เกิน 2% ถุย ใช่ไหมครับเงินเฟ้อจะดูจากมูลค่าเงินที่คุณซื้อข้าวของที่มีความจำเป็นกูไม่รู้มึงคำนวณกันยังไงอ่ะ วันนี้เราอยู่ด้วยข้อมูลเป็นเท็จนะคุณรู้ไหม ถ้าใครคิดไม่ออกนะผมจะแบบยกตัวอย่างง่ายที่สุดนะครับ วันนี้รัฐบาล เก็บภาษี ได้ไม่ถึงเป้าสมมุตินะครับ สมมุติรัฐบาลวางงบประมาณไว้ปีละ1 ล้านล้านบาท นี่งบประมาณของรัฐบาล เพราะรัฐบาลเชื่อว่ารัฐบาลจะเก็บมีรายได้1 ล้านล้านบาท อันนี้เขาเรียกว่าจัดงบประมาณสมดุล ก็คือรายได้เท่ากับรายจ่าย นะครับ ถ้าเกิดวันนึงรัฐบาลมีตั้งการว่าโอ้โห ตั้งใจว่าจะตั้งใช้งบประมาณ1 ล้านบาทแต่เสือกเก็บภาษีได้1 ล้าน 2ก็แสดงว่ารัฐบาลมีกำไรนี่เรียกรัฐบาลจัดงบประมาณแบบเกินดุล คือจบสิ้นปีแล้วยังมีเงินเหลืออีกหลังจากใช้เงินไปแล้วตามประมาณการเนี่ยยังมีเงินเหลืออีกต้อง200,000 ล้านเนี่ย ก็เอา200,000 ล้านนี้ไปทำอะไรก็ได้เอาไปใช้หนี้เก่าก็ได้ ใช่ไหมถ้าเกิดโอเคเราตั้งงบประมาณไว้1 ล้านล้านบาทเราเก็บได้1 ล้าน 2แล้วเรามีหนี้อยู่ อะไร800,000เราก็เอางบประมาณที่เกินเนี่ยไปใช้หนี้หนี้เราก็จะลดจาก800,000เหลือ600,000ใช่ไหมครับ แต่คุณเห็นไหมทุกวันนี้ ตั้งแต่นายตู่เนี่ยครับ จัดงบประมาณขาดดุลมาโดยตลอดครับกู้เพิ่มแม่งทุกปี นะคือหาเงินได้น้อยกว่าที่ใช้จ่ายครับวันนี้หนี้ถึงท่วมหัวนี่ไง เพราะตั้งงบประมาณปีหนึ่ง3 ล้าน 2 ล้านล้าน 3 3 ล้าน 5แต่จัดเก็บ ตั้งว่าจะได้2 แสนไอ้2 ล้าน 4 2 ล้าน 5นี่คือรัฐบาลประมาณการว่าจะเก็บได้ตามนั้น แต่ตั้งงบประมาณไปสมมติว่าปีอยู่ปีหนึ่งผมจำได้นะครับ รัฐบาลบอกว่าจะหาเงินได้ 2.5 ล้าน ตั้งงบประมาณไว้ 3.2 ล้านล้าน ก็แสดงว่าอะไรตั้งงบประมาณขาดดุลอยู่700,000 ล้าน ก็คืออะไรครับก็ต้องเก็บภาษีมา2 ล้าน 5แล้วก็กู้มาอีก700,000ไงครับฉะนั้นหนี้เพิ่มขึ้น700,000 ล้าน เพื่อจะมาใช้จ่าย3 ล้าน 2แต่มีรายได้แค่2 ล้าน 5แต่ในความเป็นจริงมันเก็บไม่ได้2 ล้าน 5ซะด้วยซ้ำมันเก็บได้น้อยกว่านั้น ฉะนั้นไอ้วางแผนจะใช้เงินไปแล้วเนี่ย ก็เลยต้องออกพรกเงินกู้กลางปีไงจำได้ไหมครับ ใช่ไหมจึงเกิดมีกี่คุณจำได้ไหมตั้งแต่สมัยรัฐบาลบิ๊กตู่นี่มีออกพรกเงินกู้กลางปีกี่รอบอ่ะ เพราะเงินไม่พอไง ก็เลยสร้างหนี้เพลินเลยครับเขาถึงใช้ฉายานักสู้กู้10 ทิศกู้แม่งอย่างเดียวไงไม่เคยใช้หนี้เลย รัฐบาลประยุทธ์ไม่เคยใช้หนี้เลยครับมีแต่สร้างหนี้เพิ่ม ใช่ไหม แล้ววันนี้รัฐบาลชุดนี้มาก็เหมือนเดิมอีก ก็กู้เงินมาแจกนี่ไง ไม่ได้ลดหนี้ลงนะแต่สร้างหนี้เพิ่มไง มันจะรอดยังไงประเทศนี้วันนี้รัฐบาลกู้จะไม่รู้จะกู้จากจุดไหนแล้วไงมันไม่มีเงินกู้แล้ววันนี้ ไอ้โครงการที่จะใช้แหล่งเงินใหญ่ๆเนี่ย มันไม่มีเงินให้กู้คุณจะทำโครงการได้ไงภาษีก็เก็บไม่ได้ตามเป้าผมถึงบอกว่าทางเดียวที่จะรอดคือต้องเอาทรัพย์สินชาติมาขายไง รอบแล้วขายปตท.มาไงจำไม่ได้เลยไง ขายสนามบินไปแล้วไงขายการบินไทยไปแล้วไง จะขายการไฟฟ้าดีโดนประท้วงก็เลยขายไม่ได้ไง วันนี้ใครได้หุ้นปตท.ไปก็รวยอื้อซ่านะครับ ใช่ไหมเพราะหุ้นปตท.วันที่เปิดขายวันแรกนี่ไม่มีใครได้หุ้นเลยครับไม่รู้หมาตัวไหนฆ่าไปแดกหมด ใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมจึงไม่เชื่อเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่มีหุ้นปตท.อยู่ในมือเพราะตอนนั้น การแปรรูปปตท.ทำในสมัยรัฐบาลทักษิณและหุ้นก็หายภายไปในไม่กี่วินาที นะครับ แต่ คุณทักษิณบอกไม่มีส่วนรู้เห็นในการซื้อขายหุ้น แต่ผมไม่เชื่อครับ ผมเชื่อว่ายังไงทักษิณก็ต้องมีหุ้นปตท.เพราะคุณทักษิณคือเจ้าพ่อแห่งการซุกหุ้นไงครับ ตั้งแต่คุณทักษิณเข้ามาเป็นรัฐบาลคุณมีปัญหาเรื่องหุ้นตลอด รอบแรกก็ถูกอะไรเรื่องก็โดนข้อหาซุกหุ้นใช่ไหม แล้วก็เอาหุ้นให้นอมินีถือมั่งให้คนขับรถอะไรมั่งก็มีปัญหาเรื่องซุกหุ้นมาตลอดคุณทักษิณเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องหุ้นแล้วก็รู้ด้วยว่าหุ้นตัวไหนมีตังค์นั้นผมไม่เชื่อแล้วครับว่าคุณทักษิณจะไม่มีส่วนได้เสียกับหุ้นปตท.เพียงแต่ว่าเราสืบไม่ได้เลยว่า แกให้ใครเป็นนอมินีหรือเปล่า วันนี้ประเทศเราเนี่ยครับ นักการเมืองเนี่ยใช้อำนาจในการที่ เอาประโยชน์เข้าตัว นักการเมืองนี่มันจมูกไวมันจะลงทุนกันมาทำไมตั้งพรรคหมดเงินหาเสียงกันบางทีเขตเดียวใช้เงินกัน 400-500 ล้านนะเพื่อแย่งกันเป็นสสเนี่ย เพื่อจะได้ รัฐมนตรีได้สสมันสัก 4-5 คนนี่ก็ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนี่ แล้วรัฐมนตรีจากบางกระทรวงนี่งบประมาณ 4-5 แสนล้านน่ะ เห็นไหม เราจึงไม่เคยได้ใช้ราคาน้ำมันถูกทำไมวันนี้ทักษิณนึงอยากได้เหลือเกินนะเจรจาพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ก็เพื่อจะดูดน้ำมันมาขายไง นั่นผมจึงไม่เคยเชื่อใจของคนนี้ พอเข้ามาถึงก็เลยแม่งเกาะกูดกูกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเฉยเลยจะไม่ทันไรจะเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์แล้วชิบหาย คนที่มีประวัติให้ผมเชื่อใจได้ไงครับ ก็คุณดูดิว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องหุ้นนี่ตลอดเวลาเลยครับ เอาหุ้นให้คนใช้ถือให้คนขับรถเลยเห็นไหมคือมันเป็นเรื่องอะไรอ่ะนักการเมืองไทยก็มีกี่คนมีปัญหาเรื่องให้คนนอมินีถือหุ้นอ่ะ พรรคอะไรก็ไปไล่ดูเองเดี๋ยวว่าใครที่มีปัญหาเรื่องซุกหุ้นอ่ะ นี่มันจะคนดีได้ไงอ่ะคนดีๆที่ไหนก็ทำกัน วันนี้ประเทศเราเนี่ยไม่มีเงินแล้ว วันนี้นะผมได้ข่าวแว่วๆว่าจะมี หุ้นกู้นะครับ ที่จะครบกำหนดในเดือนนี้นะประมาณ 125,000 ล้าน ที่จะครบกำหนดไถ่ถอนนะ ผมก็ไม่แน่ใจเราจะมีกี่บริษัทนะ ที่สามารถไถ่ถอนหุ้นกู้ได้ ใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีการไถ่ถอนนี่ล้มไหม รอดูแล้วกันครับตอนนี้ครับมีหุ้นกู้หลายๆบริษัทครับที่กำลังทยอยนะครับนี่ใกล้สิ้นปีไง หุ้นกู้ก็เริ่มครบกำหนดที่ต้องไถ่ถอนแล้วใช่ไหม หุ้นกู้คือครับ ก็บริษัทไม่สามารถกู้ เงินจากสถาบันการเงินได้ก็ออกหุ้นกู้ให้ประชาชนมาซื้อไง โดยเสนอเงื่อนไขคือมึงไม่ต้องรอเงินปันผลเพราะหุ้นกู้นี่ได้ดอกเบี้ยเลย การันตีเลยว่ามึงซื้อหุ้นกู้นี่ได้ปีเท่าไหร่ว่าไปเลยไม่ต้องสนใจบริษัทจะมีกำไรหรือขาดทุนแต่การซื้อหุ้นธรรมดาเนี่ย ถ้าบริษัทขาดทุน นะครับมูลค่าหุ้นก็ลดลง ใช่ไหมซื้อหุ้นละ10 บาทถ้าบริษัทเจ๊งอาจจะหุ้นเหลือ8 บาทเนี่ยมีอยู่ล้านหนึ่งก็เหลือ800,000เลยใช่ไหมครับถ้าบริษัทมีกำไรก็จะได้เงินปันผล นั่นก็คือหุ้นธรรมดาหุ้นสามัญ แต่ถ้าเป็นหุ้นกู้คือไม่สนใจครับ ก็คือกูเป็นหุ้นชนิดหุ้นกู้ ก็คือรู้เลยว่ามูลค่าหุ้นกูไม่มีทางลดลงสองจะได้ดอกเบี้ยที่แน่นอน ดังนั้นคนหลายๆคนก็มองดูว่าการฝากเงินในแบงก์เนี่ย มันผลตอบแทนน้อยก็เลยไปซื้อหุ้นกู้ไงเพราะเชื่อมั่นว่าบริษัทจะจ่ายเงินให้ได้แล้วเป็นไงครับชิบหายไปกี่บริษัทแล้วครับ เห็นไหม วันนี้มีกี่บริษัทครับที่ไม่สามารถไถ่ถอนหุ้นกู้ได้แล้วก็ล้มไปแล้ว และเดือนนี้รู้สึกจะมีอีกโอ้โหผมว่า 20-30 บริษัทนะ รู้แท้วงเงินรวมนี่แสนกว่าล้านนี่นะ ผมยังนึกไม่ออกเลยไอ้บริษัทนี้จะไปเอาเงินที่ไหนมาไถ่ถอนหุ้นกู้นะ อันนี้แหละคือระเบิดเวลาที่กำลังอีกหนึ่งลูกที่กำลังรออยู่